สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC วัดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้เฮากะสิลงไปใส่บาตรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะสิลงไป
โดยสบายดีเด้อพี่น้อง
ทั้งถวายน้ำให้ทั้งแม่ฮักสะท้องเนาะกะสิไปซื้อข้างหน้าพุ่นแหละ เพิ่นอยากเฮ็ดบุญก็เลยแบบว่า
โดย
สิไปซื้อน้ำซื้อหยังอันนี้เฮาก็เตรียมใส่บาตรเนาะ ก็สิมีประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง
ไปจอยนี่กะบ่ได้ลงพอดี
นม
สี่นั่นนะพี่น้องสี่สินนะ
สี่ชิ้นบ่ บ่ฮอดสี่แล้วบ่
สินที่ห้านี่บ่ไหวแล้วว่ะ ขาดบุญได้ได้บ่ <laughs> ขาดบุญหลายเทื่ออะไรมีแต่
ตัดเป็นหลายเทื่ออีก
ครอบครองบุญใหญ่ตลอดนี่บ่ไหวแล้วเนี่ย
เอาแต่บุญใหญ่เนาะ
เนี่ย <laughs> บุญผัวข้าพเจ้าเองพี่น้อง
ไปดอน เล็กใส่สิ เอามันใส่อันนี้ให้เพิ่นก่อน
ลูกสาวข้อยก็ฮู้ได้ว่าแม่สิลงสะบัดตื่นแต่เช้า
ตื่นเต้นนะเพิ่นก็ได้
ๆ
ว่าพื้นเนาะไปว่านี่เพิ่นพื้นเด้
แม่น
วาสนา
บ่ได้ให้ดอกพี่น้องเพิ่นฮ้องกีกะกีกะหั้นแหละ
ไปสร้างขึ้น
เอาก็สิขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจนี่นะพี่น้อง
คู่ใจคู่ใจอีกขั้นสีแดงเอาเป็นน้องชายเอาไป
นี่ เพิ่นยืมเพิ่นบ่ได้เอาไปตลอดดอกพี่น้อง <laughs> ไป
ประมาณนี้แหละเนาะ
นี่ของป้าจ้อยเองเดี๋ยวเตรียมโทรศัพท์ใส่ก่อน
ถ้ามือใส่บาตรก็สิใส่ถุงเอาไว้ถ้ามือใส่บาตรก็สิใส่สิ้น
ใส่ผ้าถุงแบบเรียบร้อยเฮ้ย
นอน เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมาข้างหน้าเนาะ
เลย อึบ
เอาไปเที่ยวเพื่อนหาที่เขาไป เขากัน
อึบอึบ วัดแล้ว โอ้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 ส้นเลยเนี่ย
สวยจังเลยที ว่าบ่สวยก็สวยเติบอยู่ สวยก็พอ
มาสวย
เออนั่นแหละจังหวะนะ
เว้นยังขึ้นที่ครับ
ว่าบ่สวยก็สวยเติบอยู่ว่ะ เพราะว่า
มาตั้งแต่เรามีคนจะก้นอยู่ในวัดอ่ะ
บอกมาเช้าแท้จ้ะ มาเช้าคือไปสวยแท้จ้ะ
แล้วมันสวยเลยนะ
บอก นะตั้งไว้ให้แล้ว เอาน้ำแพ็คหน่อยเอา
เอาไปข้างนอก แปดขวด
แปดแพ็ค
แปดแพ็คเออ
โอ้ย
แปดแพ็ค
นี่ว่าตัวอย่างไง
ป้าไงอยู่นี่
นั่นแหละไอ้เส้นแบบข้างนี้ การอะไร
เออ
ทุกอย่างนะ
เปลี่ยนชื่อ
เออดีกูจับกล้อง
เขียนได้ว่าของ
ย่างตามเนี่ยอันนี้นะ
จักคนท่าทั้งหมดได้เลย ไม่อ้วน
เงิน
เอาน้ำมา
เออเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วนาง
ได้แล้ว
ตู้นี่ เออ
น้ำนี่ใส่ไหมใส่ต้น
ไทยกันยาน้ำนี่มันอ่านบอกไปเลย
อ๋อก็ใส่ก่อน
เออ
ยังเดืออยู่ว่าชุดนี้ก็ยืมใช่ไหมว่าชุดหนึ่ง
ตัดกันเนี่ย
งานแรกอยู่ล่างหุ่นกันแค่บอกใช่ชิหุ่นดีอันนี้
ตัวเองหุ่นมาเพื่อเขา
ว่าสิปาดเอาได้สิปาดไขมันออกจะครึ่งหนึ่ง
ดีแค่นี้บ่บัดนี้
เออ
ฮะ
เฮ็ดหยังมา
คือแล้วบัดนี้เนาะ
ย่าได้ก็ต้องกินยำเพิ่มเด้อบัดนี้เด้อ
ฮะ
บ่ต้องกินยำเพิ่มบัดนี้
ไม่ต้องกินยางแล้วต้องแต่นี่ต่อไป
เอาไปกินได้หน่อยวะ
กิน
บ่นี่ทำมันทำนี่เลยมันงามไหนพ่อแม่มันก็จะรถแล้วเดี๋ยวนี้น้องนี่
ผู้ดีงามจังนี่
หน่อยจะพ่อเราเมาขนมเกี้ยงนั่นนี่
เงินเงินเงินเลยอันชื่อพ่อเห็ดต้นน่ะ
บ่ได้เฮ็ดแค่พ่อแม่น่ะ
เห็นแน่ นางเงินนาง ต้น ต้นบ่
มาหิวลงไปส่งพี่น้องไงเนาะ เพิ่นหิวลงไปผม ไป เดี๋ยวกันย่างลงไปก็ได้เฮ้ย ไปเดี๋ยวข่อยย่างลงไปถ่าเด้
เออย่างลงไปแล้ว ย่าง
จอดซื้อน้ำพี่น้องเลยเนาะเมื่อกี้นี้
ได้อยากว่าประกอบควรเนาะ การโกงน้ำพอของเขาเล่นหน้ามาได้เด้อเนาะถูกคิดเปลี่ยนเนาะตามใจของเจ้าภาพเป็นบรรดาเป็นญาติโยมเนาะ เวลาเนี่ยเขาเป็นเขาของเขาเป็นเนี่ยเป็นเนาะ โดยการปัจจุบันสมควรเนาะ ทำว่ามีประทำเขามีการมือเด้อทำโกงมันเนาะ เสียงในตัวเขาจะมาเนาะ
เครื่องพุ่นแน่ป้อนสบายพุ่นแน่ ขาเจ้มันก็ได้ ถ้าคนจะไม่ว่าใจ คนก็ลงมาหลายๆ พี่น้องเอ้ย ขายบ่อนอยู่ บ่อนขายแนวกินพี่น้องเอ้ย กับข้าวเนาะ ได้ขายดีดี มีอาหารแล้วหั่นเด้ เจ้เอ้ย ไปใช้เพิ่นวะ หิ้วขึ้นเทิงมันนั่นเนาะ <laughs> เพราะว่ากระดาษเอาให้เพิ่นแน่เนาะ
เอาให้แล้ว เอาให้แล้ว
อ๋อ
ป้าบัดนี้ สต็อปก่อนก็ได้ เอ้า ภูมิทองมาฮอดก่อนเฮาบ่ เฮ้ย หิ้วไปให้นะเฮ้ย <laughs> เออ ได้ ป้าจอยหิ้วไว้ หิ้วไว้ น้ำแปดแพ็คเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดถวายน้ำให้แม่วอน นั่งนี่ได้นี่
จะไปนั่งใช่
โอ้ ทางในกะโล่งเนาะ แต่ว่า
นั่งในบ่
คนบ่ยับ
บ่ ฮะ เฮาลองมึงนั่งในมึงบ่เฮา
ลองจักบาทบ่
ว่าแต่เก่าไม่แต่นั่ง
มันสิช็อตเนาะ ใกล้ผู้ชายก็สิเป็นหยัง ผู้ใดก็มีแต่มาคุ้มกันนี่ได้ โอ้เนาะ บ่แม่นแถวผู้ชาย ผู้ชาย ไผสิว่าว่าผู้ชายนั่นเนาะ ผู้ชายก็ตึงเหลือหน่อยอีหลี <laughs> เอาเจ้าเบิ่งแม่ มีส่ำนี่ แต่นั้นมีแต่ผู้หญิงเบิดอะเนาะ
มีแต่แม่บ้านลงมา
เออ โอ้ ผู้หญิงรถหัวช่องขยะอยู่ <laughs> โอ้ สองฝั่ง
วิวมา
บ่ได้มาเหรอวะ เดี๋ยวจังไปรับชมอีกแป๊บหนึ่ง
พุทโธ เม นาโถ ธัมโม เม นาโถ สังโฆ เม นาโถ พุทธารัตนัง ธัมมารัตนัง สังฆารัตนัง อาหัง ยาจามิ จินดายะ คาถา สุทาปิตัง สุทาโภชนัง สุทาสุขัง ภะวันตุโน พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอกันเข้าขึ้นเหนือหัว ขอใส่บาตรแก่พระสงฆ์เจ้า เพื่อให้เป็นทาน ส่งไปสมดวงวิญญาณ ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เออ ไปบ่ได้
ไปบ่ได้เลยนะ มึงนี่ไปได้บ่นี่
บ่ได้
ใส่แล้วก็ย่างไปเลยนะ ไปไปไป
ไป
มาทางหลังไม่ได้ว่ะ ไปแม่ เรียนได้ตัวน่ะ มียังอันนี้ มียังอันนี้ โอ้ย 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 มียัง ข่อยสิล้ม เอา
เรียน
ไป ยับเข้าอีก ยับเข้าอีกแน่ เจ้าสาวทองเอ้ย
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เดี๋ยว ยัง เดี๋ยว
เอา ใส่เสื้อไปก่อน ไป เจ้าไปก่อน เฮาจ้ะ
ไปทางนั้น ลัดมา ตัดไปทางนี้
จักใส่หยังเป็นหยังแล้วบัดนี้ บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ฮอดเงินเลย นิ่งก็จะ ยังใส่บ่ใส่ก็ ไปบ้าน เงินน่ะมาใส่บาตรที่บ้าน เอาเงินก่อน ยังมันถ่ายบ่ ตาย โอ้ย เมื่อกี้นี่คือหัวละจิ้ม ตื่นรุนแฮง หัวนอนแล้วล้มเลย
ลุกกันเลยวัน
ฮิบดีๆ ฮิบดีๆ ไปบ่ เออ
ขึ้นไปสิ
เอามาสิ
เดี๋ยวเขาเหนียวแล้ว
แต่จังซั่น แต่พวกข้าเว้าเมื่อกี้นี้ก็ลืมพี่น้องอันหนึ่งเนาะ ได้เสนอถึงพี่น้องบ้านเฮา เกี่ยวแก่กับเรื่องการบริจาคน้ำเด้อพี่น้องเด้อ น้ำกินน้ำดื่ม เพราะว่าจะได้รับต้อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาจากบ้านต่างๆ เพราะว่าสิได้มางานบุญเปิดประตูเหล้า หรือว่าบวชเดือน 3 เนาะ แต่ในค่ำวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2024 บัดนี้ก็เดือนนี้ก็หมดแล้วพี่น้องเฮาเนาะ สุดท้ายบัดนี้ และมื้ออื่นก็สิเป็นเดือน 2 ออกมา เดือน 2 ลาว จังซั่นก็บุญของเฮาก็อีกบ่โดน เงินมาเวียนมาแล้วพี่น้องเฮาเนาะ วิทย์บัดนี้มื้ออื่น มื้อฮือก็ต่ำลงต่ำลงได้พี่น้องเฮา <laughs> ผู้ใดมีเจตนาศรัทธาบริจาคน้ำกินน้ำดื่มน้ำส้มน้ำหวาน เป็นตุปัจจัยบ่ แถมน้ำน้ำ และก็เริ่มแต่มื้ออื่นเป็นต้นไปพี่น้องเฮาเนาะ มื้อนี้ก็มีอยู่บางภาคส่วน เพิ่นก็มาบริจาคเปิดฉากก็ว่าแม่นเนาะ ก็มีน้ำดื่ม พระนั้นแพ็คพระนี้แพ็คมาลงมาเพื่อรับต้อนในงานบุญเปิดประตูเหล้าของเฮาเนาะ ใกล้จะมาถึงนี่ละพี่น้องเฮา เดือน 3 ลาวออกใหม่ 3 ค่ำ โอ้ ทุกปีพี่น้องบ้านเฮาก็ได้เอาเดือน 5 เดือน 6 เดือน 2 เดือนอันหนึ่งพี่น้องเฮาเนาะ ตกมาในเดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำก็เปิดประตูเหล้า โอ้ย ก็แม่นสะใจว่าซั่นซะเนาะ กับฮีตพ่อของแม่ อันนี้ก็ฮีตผู้ไทยนะพี่น้อง ผู้ไทยบ้านโคก แต่ก่อนในฮีตผู้ไทยบ้านเฮาเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้เขาถามหาว่าบ้านใดบ้านโคกผู้ไทย แต่บ่มีแล้ว เดี๋ยวนี้ผู้ไทยเฮาหายหมดแล้ว แต่เฮาถือมาแต่ฮีตพ่อฮีตแม่ฮีตปู่ฮีตย่าเด้อพี่น้องเด้อ บ้านโคกผู้ไทยเขาเอิ้นเนาะ ไปทางใต้บ่ เขาก็ถามว่าอยู่บ้านใดนาง อยู่บ้านโคกผู้ไทย ก็แม่นบ้านเฮาโลดเด้อ สิว่าบ้านอื่นได ก็แต่เมื่อก่อน เฮาไปบุญประจำปีเนาะ อันนี้เพิ่นเป็นผู้สาวว่าซั่นเนาะ เขาเจ้าถามว่าอยู่บ้านใดหล่านาง อยู่บ้านโคก บ้านโคกใดว่าซั่น โคกผู้ไทบ่ บ่ บ้านโคก อันนี้ขออนุญาตเขาว่าบ้านโคก บ้านโคกทะเลบ่ บ่แม่นเนาะ โอ้ยเนาะ เพิ่นกะพ่อศรีพันธ์เพิ่นเป็นครูบาเนาะ เพิ่นไปร่วม เฮาบ้านโคก ว่าบ้านโคก ตัวโคกผู้ไทก็ชัดว่าบ่จักว่า <laughs> ไปบุญงานกระเซาะเด้ เขาเจ้าถามเนาะ ว่าอยู่บ้านใด อยู่บ้านโคก โคกใด โคกผู้ไท โคกผู้ไท เพิ่นว่าบ่แม่น เขาว่ามันโคกทะเล หน้าซีดไปพี่น้องเฮาเนาะ อันนี้กะจังซั่นกะขอย้ำเติมพี่น้องเฮาเด้อ ผู้ใดสิบริจาคน้ำกินน้ำดื่มน้ำส้มน้ำหวาน ก็เริ่มต้นละพี่น้องเฮาเนาะ วิทย์บ่ดีไป ก็สิได้ลงมาให้มอบทางยาพ่อ อันนี้ล่ะเนาะ เพิ่นสิจดแต้มละเอียดละออคักแน่ พ่อออก พ่อออก พร้อมด้วยครอบครัวบริจาคน้ำหนึ่งแพ็ค ปัจจัย 10,000 กีบ 20,000 กีบ ก็อยู่ในเพิ่นล่ะ เพิ่นสิจดสิแต้มสิผ่าน ให้บรรดาพี่น้องเฮาผู้อยู่ทางบ้านเนาะ ปีนี้ก็ให้เขาเຂົ້າใຈเนาะ แต่ผู้ข้าก็ถามหางสຽง บางคนก็อยากได้มวยนครลำแน่ ยังบ่ทันได้จะแจ้งคักเนาะ เฮือน 50,000 นี่ โอ้ย เสียว่าซั่นละคนนะ เสียได้ ขายมันสอบหนึ่งก็เหลือว่าซั่นเนาะ <laughs> เฮาบ่ได้ขายข้าวขายมัน ผู้บ่มีเฮ็ด ผู้บ่เฮ็ดมันก็ขายข้าว พอได้จ้างมาเบิ่ง ก็ว่าเอาโฮงรำวงขายเบียร์บ่ ก็เต็มที่ที่ทางยาพ่อนี่แล้ว แต่ละปีแต่ปีระยะก่อน
ทำມະດາ ສະບາຍດີ ສາວໄທເຮົາ ໄດ້ຕາມເຈົ້າສາວ ເຈົ້າສາວມື້ອື່ນເນາະ ໃຜສົນໃຈກະມາໄດ້ເດີ ງານແຕ່ງລາວມື້ອື່ນ ແມ່ນ ແຕ່ງງານມື້ອື່ນເນາະ ແລ້ວກະມື້ແລງນີ້ກະສະຫຼອງ
ມີລົດແຫ່ຢູ່ບໍ່ມື້ອື່ນ? ມີໝໍລຳບໍ່?
ອັນບ້ານເຮົາບໍ່ມີລົດແຫ່ ບ້ານເຮົາມີແຕ່ແຫ່ເອງ. <laughs> ຜູກນຳກັນບໍ່?
ແຫ່ໄປແຫ່ມາ.
ອໍ ແຫ່ໄປແຫ່ມາ. ອໍ ເຮົາຜູກແລ້ວກໍແຫ່ໄປພຸ້ນ. ໂອ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຂີ່ລົດອີກແລ້ວ.
ເພິ່ນບອກວ່າໃຫ້ເອົາລຳໂພງໄປພໍຂຶ້ນລົດ.
ອໍ ວ່າ ອໍ ເດ້ ເອົາລຳໂພງນັ້ນເດ້ ລຳໂພງບໍ່ຕຽງນະ ໄປຢືມລາວຕິ ອັນໂຕໜຶ່ງຫັ້ນເດ້. ແມ່ນ ອັນລຳໂພງອັນທີ່ເຮົາຟັງມື້ນັ້ນເດ້.
ເອົາຂຶ້ນລົດ ໄປລົດແຫ່
ແມ່ນ ລຳໂພງອັນຄືອັນນັ້ນເດ້ ອັນ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່ມື້ນະ? ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ ເພິ່ນເມືອບ້ານ ກິນເຮືອນຕຽງ. ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ໄປ. ອັນນັ້ນກໍດັງຄັກເດ້.
ປີທີ່ແລ້ວກໍເປີດຢູ່.
ບໍ່ ປີ ບໍ່ ຄົນລະອັນ ອັນນັ້ນມັນໂຕນ້ອຍເດ້.
ตัวน้อยตัวหิ้วไปได้อะนะ อันที่เฮาเปิดมื้อนั้นน่ะ
บ่แม่น ปีที่แล้วที่ว่าลาวมาเปิดคืนปีใหม่
อันนั้นตัวใหญ่อะนะ ตัวใหญ่อยู่เฮือนนี่อะนะ อันตัวน้อยอันนี้มันหิ้วได้เด้
บ่
แม่น มันแบกไปได้นะ บ่ได้ใหญ่ปานใดนะ
เออ ที่เฮาเห็น ที่เฮาเปิดมื้อนั้น
แม่นๆ จะเปิดมื้อนั้น
อันนี้ก็
สาวไทยมาใส่บาตรอยู่ประเทศลาวเป็นไง ใส่ซิ่นกะข่อยเอาสีนี่ก็อยากได้นำข่อยอีก
ถ้าว่าผู้ใดบ่ได้ยินเฮ็ดต้นมานี้
อันนี้เอามาใส่ มาที่บ้าน
ให้นำเสนอเนาะ แม่ผู้ข้าสิอ่านมา
อันนี้ของไทย อันนี้
ขออนุญาตผ่านก่อน
อันนี้ของลาว
มันหลายเติบเนาะ
ลูกครึ่ง
อันนี้ก็ขออนุญาตนำเด้อพี่น้องมาเด้อ ผู้อยู่ทางลุ่มทางล่าง เพราะว่าเฮา
งามนะ
แล้วใส่บาตร ก็สิซักษาเวลา
มันมีสีบัว
ไปอีกจักหน่อยเนาะ อาจารย์ก็ขออนุญาต
อ๋อ แบบรวมเลย
นำบรรดาท่านบรรดาสหาย ผู้ที่เฮ็ดต้นเนาะ หน่อยเนาะ ถ้าว่าผู้ใดเฮ็ดต้นมาแล้ว
เป็นชุดเลยบ่
คันบ่ได้ยินชื่อก็ให้นำเสนอมาเด้อขะน้อยเด้อ ขออนุญาตนำขะน้อยเนาะ ผู้ข้าชื่อท้าวไหมเนาะ พร้อมด้วยครอบครัว
ได้เสื้อใส่สีขาว
ได้สร้างต้นกระพึกสามต้น ต้นที่หนึ่ง อุทิศถึงดวงวิญญาณผู้เป็นแม่ ก็คือแม่จันโท ต้นที่สองก็เป็นลูกสาว สาวดาววอนธนูศรี เพิ่นก็มาบริจาคน้ำ ถวายน้ำแปดแพ็ค แต่ปัจจัยจักสิมีเท่าใดเด้อ ผู้ข้าบ่ได้ฮับรู้เนาะ แต่เพิ่นมาบริจาคถวายน้ำแปดแพ็ค แต่ปัจจัยของเพิ่นกะ เพิ่นก็บ่ได้แถมเนาะ ก็ขอให้อายุสวัสดี ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ น้องเพชรดาวธนูศรีเนาะ เพิ่นก็มีน้ำใจ เอาน้ำมา
แมงมันสิต่อตาแล้ว
ถวายเข้าวัดเฮาก็มี
โอ้ จัดเบอร์แล้ว แมงมันสิต่อตา
เนาะ ต่อมาอีกก็คือนางไส้พร้อมด้วยครอบครัว ได้สร้างต้นหนึ่งต้น อุทิศถึงดวงวิญญาณให้แม่เลิงเนาะ ขอให้ฮอดให้เถิง
โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวทองสิได้จบคลิปไปแล้วบัดนี้
อีก
เพราะว่า
ชื่อนางเงิน
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้
ต้น
เก่าเนาะ
ต้นที่หนึ่งอุทิศถึงดวงวิญญาณพ่อเฒ่าแง่ง และต้นที่สองอุทิศถึงดวงวิญญาณแม่ตู้บุญ